กามุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระครับ กราบครูบาอาจารย์ที่มาร่วมรายการท่านอาจารย์ดรพระมหาทองรัตน์รัตนวโนอาจารย์ครับ ญาติโยมท่านผู้ชมวันนี้รายการใช้นิกรรมมาพบกับญาติโยมท่านผู้ชมเมื่อคราวก่อนวันก่อนก็ได้พบกับญาติโยมท่านผู้ชมในเรื่องของ ฝ่ายกุศลกับฝ่ายอกุศลแตกต่างกันแล้วก็มีเด็กๆทั้งหลายทำความดีอันนั้นก็คือเรื่องของกรรมดีของเขา อาจารย์ครับในเรื่องของ การที่กระทำเนี่ย บางคนเขาบอกว่า ฉันไม่อยากต่อสู้ชีวิตแล้วอ่ะ เพราะฉันเนี่ยมันเกิดมามีกรรมก็เลยอยู่แบบนั้นนะไม่ต่อสู้อะไรเลยอันนี้เป็นเพราะกรรม
ใช่ ไม่ใช่มันขาด
กรรมฝ่ายอกุศลมาครอบงำอาจารย์
ผมว่า คนคนนี้มันขาดกัลยาณมิตร
อืม
ขาดบัณฑิต
อ๋อ
ขาดผู้บอกดีชี้โทษ
ครับ
ก็เลย พบหนทางมืด คิดจะปิด บัญชีตัวเองเรื่อย
อืม
คือหมดกำลังใจ ก็ถ้าคบอย่างสมมติว่าคนหลายคนที่อกหักหลักลอยคอยงานสังขารลอยเนี่ย เจอพระพุทธเจ้านี่มันได้ดีทุกคน
อ๋อเช่นเช่นเช่นอืมกิเลส
โลภมากอยากได้จิตใจพยาบาทเป็นทาสความโกรธผูกโกรธเอาไว้เนี่ยอันนี้ตัวเนี้ย
เอ่อ อืม อืมอืมอืม
โลภมากอยากได้จิตใจพยาบาทเป็นทาสความโกรธผูกโกรธเอาไว้ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่ทำให้เทวทัต
อ๋อ
ไปไม่รอด
ไปไม่รอดแก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้อยากในทางผิดใช่ไหม
เออ อยากในทางผิด
คิดก็คิดผิด
อืมอืม
หลงผิดไปเลยด้วย
ก็เลยว่าสอนไม่รู้จักฟังไง
อื
หวังแต่จะกินดิ้นเข้าหากาม
ม อืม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 
นี่ สอนไม่ฟังหวังแต่จะกินดิ้นเข้าหากาม
อืม
อยากเป็นใหญ่
อืมอยากเป็นใหญ่ยังยังบุญบารมียังไม่ถึงแสดงว่า
อืมเป็นลูกน้องเขาก็ไม่ตามเป็นหัวหน้าก็ไม่ไหว
อืม อืม
พวกนี้
ปล่อยให้นำก็ไปไม่รอด
เออ
อ๋อ
เวลาไปก่อนก็ก็จะตามหลังเวลาตามหลังก็จะไปก่อน
อืมอันนี้ดื้อเหมือนแมวไหมอาจารย์
อันนี้คน ก็ดูเหมือนแมว
ดื้อดื้อเหมือนแมว
เวลาดึงข้างล่างก็ขึ้นข้างบนเวลาดึงข้างบนก็ลงข้างล่างเวลาดึงข้างหลังก็ไปข้างหน้าเวลาดึงข้างหน้าก็ไปข้างหลัง
เลยอดเลยอดได้บรรลุกับเขา
อดเลย เออได้บรรลุ มันคนมันคนมันดื้อ
อืม ครับ
ก็เลยว่าดื้อ ไปไม่รอดสอนไม่รู้จักฟัง
ในสังคมปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของ ทิฏฐิความเห็นแล้วก็ความ มิจฉาทิฏฐิทิฏฐิในเรื่องของความผิด แล้วก็สมาธิฐิในเรื่องของความถูกความอะไรต่างๆ
อืม อ่า
อย่างทุกวันเนี่ยสังคมเด็กๆเยาวชนของชาติอะไรต่อมีอะไรเนี่ย ผมว่า แกก็เริ่มคิดดีในทางพระพุทธศาสนาเยอะนะอาจารย์
ค่ะ
ใน ทีนี้ในแง่ของคนที่หลงอยู่กับขวดเหล้าบ้างหลงอยู่กับ
อบายมุข
ในฝ่ายอบายมุขนี่ไอ้พวกนี้เนี่ยมันมันจะพอที่จะมองแก้ปัญหาร่วม
คือ
ให้กับชาติได้บ้างได้ไหม
เขาได้บอกแล้วว่าคนเนี่ยมันต้องมีที่ปรึกษา
อืม
ลูกที่ไม่เชื่อพ่อแม่เป็นลูกที่แย่จริงๆ
อืมเป็นฝ่ายฝ่าย ฝ่ายอวชาตบุตรไหมจัดไหม
อ่า อ่านั่นน่ะลูกที่ไม่เชื่อพ่อแม่เป็นลูกที่แย่จริงๆศิษย์ที่ไม่เชื่อครูอาจารย์เป็นศิษย์อันธพาลจริงๆ
อ๋อ
ก็ครูบาอาจารย์มี
ไม่เชื่อครูบาอาจารย์ก็เป็นศิษย์อันธพาลอ๋อมีหน้าครูบาอาจารย์ไม่เคยสอนให้ไปยกพวกตีกันไอ้พวกนี้ก็
เป็นศิษย์อันธพาลจริงๆ เนี่ย มันไปแต่ตีเอง
เอ่อ แทนที่จะเชื่อครูบาอาจารย์ที่สอนมาไปเชื่อเพื่อน
ใช่
หลงผิด
อ่า เด็กที่ไม่เชื่อผู้ใหญ่จะไม่ปลอดภัยจริงๆ
อืมเมื่อวันก่อนก็ระเบิดที่ภาคใต้ปล้นเข้ามาเอาไปมาตัวเองก็ตายเออเขาคิดยังไงครับผมไม่เข้าใจ
เออ แต่เออ ก็คิดผิดไงก็คิดผิดไง
อืม
คิดว่าพระเจ้าจะช่วย <laughs> ผลที่สุดตัวเองก็ตาย
อ๋อเลยเอาไปมาเลยตายไปแล้ว อืม
คนที่ไม่รู้ธรรมะจะปะทะกิเลสจริงๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> มันมีสี่อย่างเด็กที่ไม่เชื่อผู้ใหญ่จะไม่ปลอดภัยจริงๆลูกที่ไม่เชื่อพ่อแม่จะแย่จริงๆศิษย์ที่ไม่เชื่อครูอาจารย์จะเป็นอันธพาลจริงๆคนที่ไม่รู้ธรรมะจะปะทะกิเลสจริงๆมันก็สังคมปัจจุบันเป็นอย่างนี้
อืม ไม่เชื่อครู พอปะทะกิเลสก็หาวิธีที่จะแก้เองก็ไม่ได้
เออแก้เองไม่ได้
เพราะไม่ได้เชื่อนักปราชญ์ใช่ไหมอาจารย์ที่ว่าเนี่ย
ไม่ใช่นักปราชญ์ไม่รู้ธรรมะ
อืม
ไม่รู้กฎธรรมชาติว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ความดีอันคนดีทำได้ง่ายเนี่ยแต่คนดีทำชั่วยาก
อืม อืมคนคนดีนี่จูงไปหาชั่วก็ไม่เอา
คนดีทำดีง่ายแต่คนดีทำชั่วยาก คนชั่วทำชั่วง่าย แต่คนชั่วทำดียาก
แต่ทำ ทำดียากอ๋อไอ้นี้จะจะต้องปล่อยให้เขาไปอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์อย่างเด็ก
ก็มันจะต้องมี
จะต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องของกรรมไหมหรือเขามีกรรมเก่า
คือก็ เขาก็
ในเรื่องไม่มาตัดรอนในเรื่องที่จะทำดีหรือเปล่า
แต่เรื่องศาสนาเนี่ยมันเรื่องเรื่องเรื่องศาสนาเนี่ยมันก็สอนก่อนนะแต่ถ้าเกิดมันไม่เชื่อเขาก็มีเรื่องกฎหมายเขาเรื่องจับไปติดคุกขังคุก <laughs> อยู่กันนี้มันนี่คือสุดยอดแล้ว
อื ม อืมอืมอืม
ควบคุมความประพฤติ
อืมอืมอืม
ถ้าไม่เชื่อเขาก็ประหารชีวิต
อ๋ออันนี้ก็คือทางเราต้องพึ่งทางกฎหมายให้อยู่เนี่ย
ตอนแรกก็เพิ่งศาสนาก่อน
ครับ
แต่ศาสนาปามพระสอน ปราบกิเลสอย่างละเอียดถ้าไม่ได้กิเลสอย่างหยาบมันเกิดมากฎหมายบ้านเมืองตำรวจทหารเขาก็ต้องจัดการ เอาไปติดคุกถ้าติดคุกยังดื้ออีกก็ขอประหารชีวิต
อืม อื
นี่คือ
มอันนี้ก็คือฝ่ายบ้านเมือง
ความบ้านเมือง
ก็ก็ยังยังดีมีมีมีกฎหมายเอาไว้คุ้มครองนะอาจารย์นะ
โลกนี้มันมีอันนี้เนี่ยมันมีมันมีกฎกติกา
อืม ครับ
ผิดกฎแล้วจะถูกกัดเนี่ยคุณผิดืกฎแล้วถูกกัดแน่ๆ
อ มแหม ครับอ่าท่านเอาท่านผู้ชมเลย ผิดกฎจะถูกกัด
อืม
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเผอิญเรามีครูบาอาจารย์มาคั่นรายการ
อืม
ช่วงสองนะอาจารย์อาจจะยาวกว่าพวกเราหน่อยแล้วพวกเราก็มาปิดท้ายรายการต่อในช่วงในช่วงที่สามท่านผู้ชมก็ฝากท่านผู้ชมด้วยว่ารายการนี้นำเสนอแบบนี้แบบสไตล์รายการใช้นิกรรม
อืมอืม
โดยพวกเราทั้งสองรูปนี่ก็ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาออกอากาศ พบกับครูบาอาจารย์ในช่วงสองของรายการ
ร่วมอุปถัมภ์ใช้หนี้กรรมโดยมูลนิธิสื่อโลกพุทธธรรมพระโสณอุตระและสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติพุทธมณฑล เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
วานระคือวานรคือลิงเป็นเดรัจฉาน เดินสี่ขา ลากเส้นตรง จากปลายจมูกไปจนถึงปลายหางก็ขนานไปกับพื้นดินนั่นคือรูปธรรมแห่งความเป็นติรัจฉานโน คือพวกไปขวางนั่นโดยรูปธรรม โดยนามธรรมนั้น เป็นสัตว์ประเภทที่มีขีดจำกัดทางปัญญา ต่ำมาก ส่วนที่ได้ชื่อว่ามนุษย์นั้นน่ะ ต่างกับเดรัจฉานอย่างสิ้นเชิง คำว่ามนุษย์ มี อักขระ มะนะแปลว่าจิตใจอุตสยะแปลว่าไปสูง มะนะกับอุตสยะ มารวมเป็นคำเดียวกันเรียกว่ามนุษย์แปลว่าผู้ไปสูงไปสูงยังไง ไปสูงยังไงชัดเจน พวกติรัจฉานไปขวางแต่มนุษย์เนี่ย ตอนที่ยังเป็นเด็กทารกคลานไปเนี่ย ก็คลานไปสี่ตีนสี่เท้าสี่ขานี่แหละแต่พอเดินได้แล้วเนี่ย กระดูกสันหลังลากเส้นตรงจากปลายเส้นผมไปถึงปลายเท้านี่มันจะตั้งฉากกับพื้นโลก นี่คือรูปธรรมของความความหมายของคำว่ามนุษย์ โดยรูปธรรมมนุษย์คือสัตว์ประเสริฐ คำว่าประเสริฐนั้นหมายถึงเป็นสัตว์ที่สามารถพัฒนาตนเอง ให้รู้ความจริงได้ คือสัตว์ที่มีธรรมชาติอันหนึ่งคือปัญญาปัญญาญาณ มนุษย์ เป็นสัตว์ประเสริฐเพราะว่ามนุษย์เป็นผู้มีจิตใจสูง สามารถที่จะพัฒนาตนเองจากความเป็นสัตว์เป็นคนเป็นคนคนคือคนคอหยักๆนี่เนี่ย ให้เป็นผู้มีความรู้ เข้าใจ ด้วยอำนาจของปัญญาญาณ สัตว์ เดรัจฉานติรัจฉานโนนะปัญญาญาณของสัตว์เหล่านั้น มันต่ำมาก ไม่รู้ผิดรู้ชอบไม่รู้จากบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ นิพพานสัตว์เดรัจฉานไม่สามารถจะเข้าใจได้ ไม่สามารถจะสอนไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆก็ตาม จะให้รู้เหมือนมนุษย์เนี่ย ไม่สามารถจะทำได้ไม่สามารถจะสอนไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆนี่แหละคือ ติรัจฉาโน พวกไปขวาง ส่วนมนุษย์นั้นพวกไปตั้งไปสูง จึงได้ชื่อว่าสัตว์ประเสริฐเพราะสามารถจะพัฒนาตนเองให้ข้ามพ้นจากความเป็นสัตว์ขึ้นสู่ความเป็นมนุษย์ได้ พัฒนาขึ้นสู่ความเป็นมนุษย์คือยังไง คือสามารถที่จะฟังคำสอนของพระอริยเจ้า มีพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น ได้ประกาศสัจธรรม ซึ่งกระผมได้กล่าวไปเมื่อตอนต้นรายการว่ามโนปุพพคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายานั่นแหละ มนุษย์นี่แหละสามารถพัฒนาได้ ให้รู้บาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์โลกิยะและโลกุตระได้ มนุษย์เท่านั้นที่สามารถจะพัฒนาได้ หมายความว่ายังไง หมายความว่าสัตว์มนุษย์นี่แหละสามารถพัฒนาได้ แต่ก็มิได้หมายความว่าได้ความเป็นมนุษย์คือมีรูปมีนามเป็นมนุษย์แล้วก็สามารถจะพัฒนาได้ ทุก ทุกตัวทุกตนทุกเหล่าหามิได้ หามิได้ เพราะว่าผู้ ผู้ที่มีความเห็นผิดเนี่ยนิยตมิจฉาทิฏฐิ ยังไงยังไงก็ไม่สามารถจะพัฒนาให้รู้จักบาปบุญคุณโทษได้ ซึ่งในโลกกสันนิวาสนี้โลกใบกลมๆที่เราอาศัยอยู่เนี่ยซึ่งมีมนุษย์อยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยที่ชื่อว่ากาลียุคมีระยะเวลาของยุคเนี่ย สี่แสนสามหมื่นสองพัน ปี ซึ่งณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย กาลียุคผ่านไปเพียง ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ ปีเอาแค่นี้แหละ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ ปีจาก สี่แสนสามหมื่นสองพัน ปี ในกาลียุคเนี่ย ท่านผู้ชม มี พาล พาล สามในสี่ แต่บัณฑิตบัณฑิตแปลว่า คนที่มีปัญญากัลยาณปุถุชน เป็นคนที่สามารถพัฒนาให้รู้บาปบุญคุณโทษ ให้สำเนียกให้ฟังคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ คือพวกบัณฑิตกัลยาณปุถุชน ซึ่งในยุคกาลียุคปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งผ่านไปเพียง ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ ปีนี่นะครับท่านผู้ชมมีเพียง หนึ่งในสี่หรือยี่สิบห้าในร้อยเพราะฉะนั้นโลกสันนิวาสทุกวันนี้ พาลมีตั้งสามในสี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บัณฑิตมีเพียงหนึ่งในสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้สี่เรื่อง มันจะเป็นเรื่องร้ายๆซะสามเรื่อง เรื่องที่มันบัณฑิตเท่านั้น ที่เข้าใจได้ บัณฑิตคือผู้มีหิริโอตตัปปะ หิริคือความละอายในความที่ตนเองได้อัตภาพเป็นมนุษย์ โอตตัปปะคือกลัวในสิ่งที่ควรกลัว สิ่งที่ควรกลัวนั้นคือภัยในอบาย ผู้เป็นบัณฑิตจะมีหิริมีโอตตัปปะ ท่านผู้ชมก็จะสงสัย ใครจะทราบต่อไปไม่ใช่ พวกพาลนั้นน่ะเขาไม่มีหิริมีโอตตัปปะ คือไม่ละอายในความที่ตนเองได้รูปได้นามเป็นมนุษย์ เนี่ยเขาไม่ละอาย เพราะว่าเขาเป็นประเภทสุดโต่งครับท่านผู้ชม คำว่าสุดโต่งนั่นคือยังไง คำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมัชฌิมปฏิปทา สุดโต่งสองฝ่ายซึ่ง ภิกษุไม่ควรเสพ คำว่าภิกษุไม่ควรเสพภิกษุเท่านั้นหรือที่ไม่ควรเสพ บัณฑิตทั้งหลายเขาก็ตามไปทางเดียวกันนั่นแหละคือไม่ควรเสพสิ่งที่มันเป็นสุดโต่งสองอย่าง คือกามสุขาริกานุโยคกับอัตตกิลมัฏฐานุโยค แต่สัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมัชฌิมปฏิปทาทางสายกลาง ไม่สุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่ง แล้วโลกทุกวันนี้โลกสันนิวาสที่มีพาลตั้งสามในในสี่บัณฑิตหนึ่งในสี่เนี่ย พวกที่สุดโต่งกูไม่กลับเนี่ย มีเยอะครับท่านผู้ชม เพราะเป็นอำนาจของยุคคือกะลียุค ยุคมันมีอยู่สี่นะกตยุคเตรตยุคทวาปรยุคและกะลียุค กะลียุค สี่แสนสามหมื่นสองพัน ปี ทวาปรยุคสองเท่าของกะลียุคเตรตยุคเนี่ยระยะเวลาสามเท่าของกะลียุคกตยุคเป็นสี่เท่าของกะลียุค ในกตยุคเนี่ย สี่เท่าของกะลียุคก็เอาสี่คูณสี่แสนสามหมื่นสองพันปีเข้าไปล้านกว่าปี ในกตยุคเนี่ยท่านผู้ชม บัณฑิตมีร้อยส่วน ไม่มีพาลแม้แต่หนึ่งเดียวกตยุค ระยะเวลาเท่าไหร่ก็เอาสี่คูณสี่แสนสามหมื่นสองพันปีไป เมื่อกตยุคผ่านไปก็ถึงเตรตยุคเตรตยุคนี่เป็นสามเท่าของกลียุคเอาสามคูณสี่แสนสามหมื่นสองพันปีความเป็นไปของสัตว์โลกในเตรตยุคนี่นะครับท่านผู้ชม เดิมบัณฑิตมันมีอยู่สี่ส่วนคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันหายไปหนึ่งส่วนเหลือสามในสี่แต่มีพาลเกิดขึ้นมาหนึ่งส่วน เตรตยุคนี่เริ่มมีพาลเกิดขึ้นมาแล้วหนึ่งในสี่ บัณฑิตเดิมมีสี่เหลือสามในสี่ ระยะเวลาสามเท่าของกาลิยุค เตรตยุคผ่านไป บัณฑิตมีสามส่วน นะ พาลเกิดขึ้นมาหนึ่งส่วนผ่านไปแล้วก็ถึงทวาปรยุค เดิมพาลมีหนึ่งเดียว พาลเกิดมาขึ้นอีกหนึ่ง เดิมบัณฑิตมีอยู่สามหายไปหนึ่ง พาลกับบัณฑิตจึงมีฝั่งละเท่ากันจึงชื่อว่าทวาปรยุค ฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งหนึ่งเท่ากันอย่างละห้าสิบห้าสิบ ระยะเวลาเป็นสองเท่าของกลียุคผ่านไปแล้ว เมื่อ ทวาปรยุคผ่านไปก็มาถึงกลียุคซึ่งมีระยะเวลา สี่แสนสามหมื่นสองพัน ปีพาลเดิมทีตอนที่เป็นทวาปรยุคเนี่ยมีสองบัณฑิตก็มีสองแต่พอถึงกลียุคเนี่ย พาลเกิดขึ้นมาอีกหนึ่ง กลายเป็นว่ามีพาลสามในสี่บัณฑิตเดิมมีสองหายไปหนึ่งเหลือหนึ่งในสี่ นี่คือกาลยุคกตยุคเตรตยุคทวาปรยุคกลียุคในยุคนี้ เป็นกลียุคครับท่านผู้ชม มันเป็นยังไงในกลียุคนี่ที่มีพาล ถึงสามในสี่มีบัณฑิตมีเพียงหนึ่งในสี่ นี่แหละครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมถ้าไม่ได้ศึกษาจากคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็จะไม่เข้าใจความหมุนเวียน การเวียนว่ายของสัตว์โลกในสังสารวัฏนี้ในกามภูมิ เนี่ยในกามทุกติภูมิในกามสุคติภูมิในรูปภูมิในอรูปภูมิมันหมุนเวียนกันยังไง ใน กลียุคนี้เป็นยุคที่ โอกาสของสัตว์ที่อยู่ในภพภูมิต่ำๆ เขาได้โอกาสมาอุบัติขึ้นในมนุษย์คือได้รูปได้นามเป็นมนุษย์มีรูปเป็นมนุษย์ อ่ารูปเป็นมนุษย์เป็นยังไง ก็อย่างกระผมที่กำลังนั่งบรรยายอยู่นี่อย่างที่ท่านผู้ชมกำลังนั่งฟังกระผมบรรยายอยู่นี่แหละเนี่ย คือเรา ได้รูปเป็นมนุษย์ คือมีรูป คอหยักๆอยู่อย่างนี้เนี่ยแล้วได้นามว่ามนุษย์นามว่ามนุษย์นี่แหละครับ ท่านผู้ชม มันมีอยู่ในมนุษยโลกนี้มาประกาศอริยสัจสี่ในมนุษยภูมินี้เพราะฉะนั้นสัตว์ใดที่ได้มนุษย์แล้วเนี่ยซึ่งในยุคปัจจุบันนี้ คำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณสักยะโคดมเนี่ยยังรุ่งเรืองอยู่โดยเฉพาะในประเทศไทยยังรุ่งเรืองอยู่ นะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พระวินัยปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์พระสุตตันตปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์พระอภิธรรมปิฎก สี่หมื่นสองพัน ธรรมขันธ์ยังครบถ้วนบริบูรณ์ผ้ากาสาวพัดยังปลิวสะบัด ช่อฟ้าใบระกานะหางหงส์ พวกเหล่านี้คือเครื่องหมายแห่งความ เป็นพยานหลักฐานว่าคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นโลกวิทูคือรู้โลกิยะและโลกุตระอย่างแจ่มแจ้งยังปรากฏอยู่ เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้อัตภาพเป็นมนุษย์คือได้รูปได้นามเป็นมนุษย์แล้วซึ่งมีอยู่แบ่งกันสั้นๆนิดหน่อยๆคือ ให้ลงตัวกันง่ายๆมีสองฝ่ายพวกพาลกับบัณฑิตพวกพาล เขาหากว่า เขามาเงี่ยหูฟังคำสอนของพระอริยเจ้า คือคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบุญของเขาเป็นบุญของเขาเพราะว่าเมื่อเขาได้ฟังจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เมื่อเขาได้เสพอารมณ์คือเห็นผ้ากาสาวพัสเห็นยอดฟ้าเห็นเห็นยอดนั่นแหละ ยอดเจดีย์ โบสถ์วิหารลานพระเจดีย์ซึ่ง เป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายของ ของพระรัตนตรัยมีอยู่ถ้าเขาชอบใจ แปลว่า จิตของเขาได้บันทึกเอาวิบากคือกุศลวิบาก ลงไว้ในจิตของเขาแล้ว แต่ถ้าหากว่าเขาไม่สนใจ ก็ช่วยไม่ได้ ส่วนบัณฑิตนั้นน่ะ เขามาจากภพภูมิสูงๆเมื่อเขาได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้ว เขาจะมี
ร่วมอุปถัมภ์ใช้หนี้กรรมโดยมูลนิธิสื่อโลกพุทธธรรมพระโสณอุตระและสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติพุทธมณฑล เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
เอาละท่านผู้ชมนั่นคือช่วง รายการช่วงสองของครูบาอาจารย์ที่มาร่วมรายการ อาจารย์ครับเมื่อกี้เราคุยเรื่องของ เด็กวัยรุ่นบ้างไม่เชื่อครูบาอาจารย์ไม่เชื่อพ่อเชื่อแม่เอาไปมาก็ไปอยู่ในคุกในตาราง
ไม่เชื่อธรรมะ ถูกประหารชีวิต
ถูกประหารชีวิตก็มีอันนี้ก็เป็นเพราะเพราะมิจฉาทิฏฐิในใจ
คิดผิดพูดผิดได้ทำผิด
คิดผิดพูดผิด
แล้ว
รากเหง้ามันอยู่ในใจนะอาจารย์
รากเงาความโลภความโกรธความหลงนั่นแหละรากเงาแห่งความชั่ว
ครับ
ไปอยู่ในคุกเขาก็ยังไปสอนนี่นะ
อืม
ถ้าละอาราธนาศีลอาราธนาสอบสอบบาลีนักธรรมบาลีได้เขาก็เป็นนักโทษชั้นดีไม่นานเขาก็ปล่อย
อืม
นั่นเป็นไง
ไปทำดีได้ในคุกเนี่ยนะ
ในคุกกับพระเขาเข้าไปสอน
ครับ
เออมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ดีมันทำได้ทุกที่ไง
อืมอืมอืม
เขาไม่ได้ห้ามพระก็ช่วยไปไม่ใช่ไปเข้าคุกแล้วเขาจะไปทิ้งคุณเขาไม่ได้ทิ้งเขาฝึกอาชีพคุณด้วย
อืม
พระก็ช่วยไปเทศไปสอนด้วย เนี่ย
ผมเคยพูดวันก่อนว่าแบกหินแบกทรายยังสร้างบ้านสร้างโบสถ์แบกความแค้นความโกรธสร้างโบสถ์ก็ไม่ได้ไม่ไปไปแค้นเพื่อนในโรงเรียนสถาบันต่างสถาบันไม่ควรจะแค้นแล้วนะ
เออ เออมันไม่ใช่
ควรจะทำดีแล้วนะในยุคนี้นะอาจารย์นะ
เขาคิดว่าพ่อแม่เราไม่ได้สอนให้ไปทำไปไปไปทำเพราะไม่ให้เราไปเรียน
อื
เรียนเอาความรู้มาทำมาหากิน
ม ครับ
อันนี้ไปเป็นนักเรียนนักเลงมันไปฆ่าเขามันไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่มันไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นักเรียนเอ่อที่ชาติต้องการใช่ไหมอาจารย์ที่ว่าเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่ได้วิถีนักปราชญ์
อ๋อ
วิถีเปรต
อืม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 
<laughs> เป็นอย่างเงี้ย
เปรตคิดไงคิดผิด
คิด คิดผิดพูดผิดได้ทำผิด
อืม
เปรตเนี่ย
คิดได้คิดผิดพูดผิดทุกเวลา
เออใช่
อ๋อแต่ถ้าเชื่อพระศาสดาเนี่ยมีแต่ดีกับดี
เออ ดีก็ดี
แล้วก็ได้สุขใจในในยุในปัจจุบันแล้วก็อนาคตก็ไป
เออ เออ
แม้ทิ้งร่างวางขันไปแล้วก็ไปภพภูมิที่ดีใช่ไหม
ใช่แน่นอน
เชื่อศาสดานะ
แน่นอน
อืม
พระศาสดาท่านเดินทางที่ดีมาก่อนเราไง
ครับ
เราก็เดินตามหลังแค่เดินตามทางเท่านั้นเอง
อืม
ไม่ต้องคิดอะไรมากทางท่านถนนซูเปอร์ไฮเวย์ท่านทำให้แล้ว
อืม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 
อืม
แต่ก็คนเอ่อในยุคปัจจุบันสังคมปัจจุบันเนี่ยดูมันยิ่งมีคลิปเยอะเนี่ยการทำทำไม่ดีก็ ระบาดมากขึ้นคนบางทีอาจจะเลียนแบบไม่ดีก็ได้
ก็ดูหนังฟังเพลงอ่ะมันก็มี
เราพวกเราในเป็นพระนี่จะช่วยแก้ยังไง
มันก็แก้ได้เฉพาะที่เราช่วยได้ไง
อ๋อ
แก้ทุกคนมาในพระเทวทัตพระพุทธเจ้าก็ช่วยไว้ได้ไง
อืม
เราต้องพยายามช่วยแต่จะช่วยทุกคนแต่เราช่วยได้เราก็ช่วยเขาว่าทุกคนมีกรรม
อืมเป็นของตัวเอง
ถ้าเราจะช่วยเขาพ้นกรรมอ่ะเราเราช่วยไม่ได้มันก็เป็นกรรมของเราด้วย <laughs> ช่วยเขาไม่ได้
อืมช่วยเขา
เป็นกรรมของเราด้วย
มันมันส่วนหนึ่งก็คือเป็นของเขา
อ่า
ที่เขาจะต้องมาประสบเคราะห์กรรมอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
คือคนที่เราช่วยไม่ได้คือเขาไม่ฟังเราไง
อืม
บอกให้เรียนไม่เรียนให้นอนไม่นอนให้กินไม่กิน
อืมอืม
เวลากินอย่าไปเล่นเวลาเก้นอย่าไปนอนอะไรนะมันก็มันอย่างเงี้ยทุกอย่างนะไม่ไม่ถ้าเป็นนักกีฬานักมวยอะไรมันก็รวยทั้งนั้นเลยเนี่ยนะถ้าทำแล้วเป็นนักกีฬาเราสังเกตว่ากีฬาเอเชียนเกมกีฬาโอลิมปิกเขาก็รวยเงินเป็นได้รับรางวัลมหาศาลแม้
อืม อืมอันนี้เพราะเขาฝึกมาดีใช่ไหมอาจารย์ฝึกมาดีทำดีมาตลอด
อืม แม้แต่คนขากุดขาด้วนก็ได้รับรางวัลมหาศาลเหมือนกันไปแข่งกีฬา
อื ม
เนี่ยคนมีความพยายาม
อืมอืมอืม
ความพยายามที่ไหนสำเร็จความสำเร็จอยู่ที่นั่นน่ะ
แสดงว่าความเพียรทำดีเนี่ย
อ่า
ทำทุกวี่ทุกวันก็ยิ่งทำยิ่งได้ใช่ไหมอาจารย์ยิ่ง
ใช่ยิ่งทำยิ่งได้
แล้วก็สุขใจด้วยตอนตอนทำก็เอ่อคือไม่ทุกข์ใจอะหลังจากทำแล้วก็ได้ประโยชน์บางทีได้ประโยชน์ถึงชาติถึงสังคมอื่นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ เออเป็นนักมวยนอกจากฟังเทรนเนอร์แล้วไม่พอตัวเองต้องขยันด้วย
อืม
เราเป็นคนเนี่ยเราก็ต้องฟังคนรอบข้างพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ฟังฟังเขาเหล่านี้แล้วก็แล้วก็ฟังแล้วเราต้องขยันด้วยนำมาปฏิบัติด้วย
อืม อืม
เราเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อ
ครับ
ไม่ใช่เขาเชื่อแล้วไปว่าไปลุยไปฆ่ามันเลยไม่ใช่
อืมอันนี้มิจฉาทิฏฐิเลยใช่ไหม
มิจฉาทิฏฐิก็เดี๋ยวเขาไปฆ่าไปฆ่าเขาเดี๋ยวเขาก็ฆ่าเรา
หลงผิด อ๋อ
เธอฟันเขาได้เขาก็ฟันเธอได้
ถ้าคนสังคมเราอยู่มีศีล การไม่เบียดเบียนการไม่ฆ่ากันใช่ไหมอาจารย์แล้วก็การไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามกับการที่ไม่
อืมเนี่ย อ่า
ไม่โกหกมดเท็จอะไรต่ออะไรจนถึงว่าไม่ไม่ดื่มสุรายาเมาเนี่ย
อืม
ผมว่าสังคมไทยหรือประเทศอื่นๆเนี่ย
อืม
มันก็ควรจะเอาตัวอย่างศีลห้าของพระพุทธศาสนาใช่ไหมอาจารย์
ศีลห้าเนี่ยมันเป็นธรรมดาหลักง่ายๆมันเป็นมนุษย์เท่านั้นที่จะทำได้
อืม อืม อืม
มนุษย์ที่มีสติปัญญา
ครับ
แต่นอกอื่นมันไม่ทำไม่ได้ทำไม่ได้มันก็มีแต่รังแกข่มเหงกันมนุษย์เนี่ยมันรังแกมันไม่ใช่รังแกธรรมดามันสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์มารังแกกันอีก
อืมนี่คือมนุษย์ใช่ไหม
เออส้วมระเบิดปรมาณู
อ๋อปัญญา
อย่างเงี้ย จรวดยิงข้ามทวีปเลยอย่างเงี้ย
ปัญญามากยิ่งถ้าปัญญาไม่ได้กำกับด้วยสมาธิฐิยิ่งไปกันใหญ่เลยเหมือนที่ว่าผลิตนิวเคลียร์
อืม ปัญญามันเหมือนดาบสองคม
อ๋อ
ถ้าตกอยู่ในบัณฑิตมันก็มีประโยชน์ต่อโลกถ้าอยู่กับอันธพาลมันก็ทำลายล้าง
อืม
มันเป็นดาบสองคม
ครับ
มันบาดคนอื่นได้มันก็บาดตัวเองได้
อืมเอาละนี่คือรายการใช้นิกรรมท่านผู้ชมท่านอาจารย์ดรพระมหาทองรัตน์รัตนวโนจากแถวแถว วัดอะไรนะอยู่โป่งกระทิง
ปงกระทิงเออ
ชื่อวัดอะไรนะ
วัดเบญจคีรีนคร
วัดเบญจคีรีนครนู่นอยู่ราชบุรีปากท่อราชบุรีนี่ก็คือมาให้ทัศนคติท่านผู้ชมอาจารย์ครับเล็กน้อยสักครึ่งวินาเออครึ่งนาที
ปากท่อราชบุรี คนมีปัญญาแล้วจะไม่มีปัญหา
สามสิบวิ อืม
ที่มีปัญหาก็เพราะมีตัณหา
อืม
มีปัญญาแล้วจะไม่มีปัญหาที่มีปัญหาก็เพราะมีตัณหาท่านนี้
เอาละเนี่ยตัณหาความทะยานอยากในทางผิดท่านผู้ชมขอบคุณครูบาอาจารย์ร่วมรายการและก็ญาติโยมท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการใช้หนี้กรรมในวันนี้พวกเราก็ขอ ลาไปก่อนขอลาครูบาอาจารย์และก็ญาติโยมท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ขอเจริญพร